ด้วย
ไหนมันมันแตกตรงไหนป๋า
นี่แล้ว นี่ดินมันกินนี่เห็นวันนี้
อ๋อ
กินเลิกเลยเด้
ได้
เบิ่งเรื่องหนัง
เลาะเลาะเลาะ
ไม่ติล่ะ
มันไม่กลับ
ไหน มอง
เนาะมันติดโทษ
เอามันสตรีมมันอยู่ไหมล่ะ
อยู่อยู่
ไหนมันมันมันแตกตรงไหน
ไม่พอง
ใส่คือบ่มีห้อยแตก
แตกหมดนี่ละ
ทางพุ่นบ่อยู่ข้างในพุ่นบ่
เอออยู่ข้างใน
อ๋อ
มันกินเลยเด้ดินมันอยู่ในนี่
แม่น
อ๋อ
ดินดินมันเหนียวมันอยู่ในนี่มันก็เลย
มันก็แข็งเนาะ
แข็งติดแตกเลย
มันต้องสลับล้อมันเนาะวะ
แม่น
เราต้อง
ใช้ได้
ใช้ได้ ช่างบอกใช้ได้
ใช้ได้เป็นปีเลยนี่ตลอดอายุการใช้งาน
รออยู่การใช้งาน
เพราะว่าดินมันเกาะอยู่นี่เนาะ
ยางกำลังเปลี่ยนมาเนาะ
เอออย่างใหม่ๆเบิ่งดอกใหม่ๆบ่คันป้าบ่ใส่ก็บริจาค
หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน
ไม่สตรีมเท่าไหร่
สติมสติมห้าร้อย
ห้าร้อย
ปลายางน้ำสติมนะ
โอ้เสียดายเว้ยต้องเอาไปสลับยางแล้ว
โอเคโอเค
โอ้เสียดายยอยมีสองตัวนี่พอดีเลยเดี๋ยวนี้